ยอดขายรวมรถยนต์ในประเทศไทย 7 เดือนแรกมาแล้ว Isuzu เข้าขั้นเหนื่อยขั้นสุดอาจร่วงลงไปอยู่อันดับ 3 รถจีนยอดขายพุ่งกระฉูดทำรถญี่ปุ่นเหนื่อยกันทั่วหน้า วันนี้เป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของยอดขายรถยนต์นะครับ วันนี้เป็นยอดขายรวมกันทั้งหมดนะครับ ทุกรุ่นทุกแบบนะฮะวันนี้จะพามาดูที่ 12 อันดับ พามาไล่เรียงนะฮะแต่ขออนุญาตพูดคุยเบื้องต้นนะครับ ว่าทางด้านของแบรนด์ที่เป็นแบรนด์จีนนะทำยอดขายเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ สอดแทรกเข้ามาได้อยู่หลายตำแหน่งมากๆ ส่วนรถที่เป็นกลุ่มรถญี่ปุ่น ช่วงนี้ต้องใช้คำว่าเหนื่อยขั้นสุดเลยนะฮะโดยเฉพาะทางด้านของรถที่ไม่น่าเชื่อนะคือ Isuzu นะครับ Isuzu เนี่ยถ้าเกิดว่าไล่เรียงดีๆจริงๆนะครับ Isuzu เนี่ยยอดขายอาจจะถือได้ว่าร่วงลงไปอยู่ที่อันดับ 3 ได้เลยนะฮะวันนี้เป็นไงจะค่อยๆไล่เรียงแต่ละประเด็นนะครับ พามาเริ่มต้นดูที่อันดับ 12 นะครับอันดับ 12 ก็คือเนต้าทำยอดขาย 7 เดือนแรกนะฮะอยู่ที่ 2,915 คัน ถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ล่าสุดที่มาเพิ่งมาทำตลาดในประเทศไทยเราได้ไม่นานนะครับแต่ว่าทำตลาดนี่ต้องบอกว่าโอ้โหร้อนแรงแบบสุดๆเลยนะฮะล่าสุดที่ทางด้านของเนต้านะครับออกมา 2 ตัวมีเนต้า V เวอร์ชัน2นะครับปรับลดราคาเหลือ 400,000 ต้นๆเท่านั้น ส่วนตัวใหม่ล่าสุดของเขานะครับเนต้า X เนี่ยเป็นรถในกลุ่มนะครับ BSUV ขนาดใหญ่แต่ขายราคาเริ่มต้น 700,000 ต้นๆเหมือนกันโหดขั้นสุดทั้งคู่เลยนะฮะมาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 11 อันดับ 11 ก็คือ Suzuki ร่วงมาอยู่ที่อันดับ 11 เลยนะครับ ยอดขายเหลือเพียงแค่ 4,174 คันเท่านั้นนะฮะ โอ้โห ตัวยอดขายนี่ต้องบอกว่าหายไปเยอะน่าดูนะครับ แต่ทางด้านของ Suzuki เนี่ยณปัจจุบันนะครับเขาได้ออกมาประกาศยุติการผลิตในตลาดประเทศไทยเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังคงมีจัดจำหน่ายในประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องรอดูอนาคตแล้วกันนะครับ ว่าจะมีรุ่นไหนเข้ามาทำตลาดในไทยบ้างนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับ อยู่ที่อันดับ 10 อันดับ 10 ก็คือ Great Wall Motor Great Wall Motor ขึ้นมาถึงที่อันดับ 10 เลยนะครับ อยู่ที่ 4,489 คัน ถ้าดูที่อันดับถือว่าดูดีมากนะครับสำหรับ Great Wall Motor นะฮะ แต่ถ้าดูยอดขายเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห ค่อนข้างจะไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยทางด้านของ Suzuki ยอดขายเขาฮวบลงไปเยอะน่าดู Great Wall Motor ก็เลยขึ้นมาแทนนะครับณปัจจุบันทางด้านของ Great Wall Motor ยังไม่ขยับมากมายนะครับ ตัวทางด้านของรถ EV แบรนด์อื่นเนี่ยโอ้โหเขาพุ่งปรี๊ดนะฮะทางด้านของกลุ่มรถ EV นะฮะต้องบอกว่าเขาปรับลดราคากันแบบอย่างเยอะเลยนะฮะของยี่ห้ออื่นนะ Great Wall Motor ยังคงราคาเดิมอยู่นะครับต้องรอดูอนาคตนะครับว่าจะปรับอะไรมาสู้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูที่อันดับถัดมานะครับอันดับถัดมาต้องบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะฮะอันดับ 9 อันดับ 9 ก็คือ Mazda ทำยอดขายที่ 845 คันนะครับทางด้านของแบรนด์ Mazda ปกติแล้วนะฮะโอ้โหตัวยอดขายจะดีกว่านี้มากนะครับเพื่อนๆสมาชิกต้องขออนุญาตใช้คำว่าอย่างนี้นะตอนนี้ร่วงลงมาเยอะมากร่วงลงมาอยู่ที่อันดับ 9 เลยด้วยยอดขาย 7 เดือนแรกเหลือเพียงแค่ 5,800 เท่านั้นนะครับทางด้านของรถญี่ปุ่นช่วงนี้นะฮะอาจจะยังไม่ขยับเยอะแยะมากมายนะครับภาพก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะฮะยอดขายอาจจะหดๆสักนิดหนึ่งแต่รอดูแล้วกันนะครับสำหรับทางของ Mazda นะถ้าเขาปรับรุ่นใหม่ออกตัวใหม่ออกโปรโมชั่นใหม่มายอดขายจะเปรี้ยงกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 8 อันดับ 8 ก็คือนิสสัน นิสสันนี่ก็ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับล่าสุดยอดขายเหลือเพียงแค่ 6,098 คันเท่านั้นอันนี้ยอดขาย 7 เดือนนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเลยครึ่งปีมาแล้วนะฮะ ปกตินิสสันกันซิ่งขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้ปกติทางด้านของนิสสันเนี่ยเขาจะมียอดขายอยู่ที่ประมาณสักปีละ 20,000 คันนะครับสบายๆชิวๆทุกปีเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เลยครึ่งปีมาแล้วนะฮะยอดขายเพียงแค่ 6,000 คันเท่านั้นปีนี้ต้องบอกว่านิสสันเหนื่อยแบบมากๆเลยนะฮะขอเอาใจช่วยแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆของนิสสันนะฮะทีนี้มาดูที่อันดับมาอยู่ที่อันดับ 7 นะครับอันดับ 7 ก็คือ MG ทำยอดขายที่ 10,096 คัน ถือว่าดูดีเลยนะฮะถ้าดูอันดับเนี่ยติดกันนิสสันเลยนะครับคือ 8 กับ 7 แต่ถ้าดูยอดขายเนี่ยกระโดดขึ้นมาคนละเรื่องเลยนะฮะนิสสัน 6,000 คันแต่ MG พุ่งไปหมื่นคันแล้วนะครับทางด้านของ MG เนี่ยณปัจจุบันนะครับมีตัวน่าเล่นหลายตัวพอสมควรนะครับแล้วก็รถแต่ละรุ่นนะหันหน้าไปทางรถ EV เป็นหลักเลยนะครับแล้วแต่ราคาเนี่ยโอ้โหน่าซื้อทั้งนั้นเลยนะครับคุณภาพถือว่าใช้ได้เดี๋ยวกันซิ่งจะพาไปดูในวันถัดไปนะครับว่าทางด้านของ MG เนี่ยมีตัวไหนน่าเล่นบ้างนะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 6 อันดับ 6 ก็คือแบรนด์ Ford ทำยอดขายที่ 13,256 คันนะครับ ทางด้านของแบรนด์ Ford อยู่ที่อันดับ 6 นะครับตัวอันดับเนี่ยถือว่าดูดีมากนะฮะแต่ว่าตัวยอดขายเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าลดลงไปจากปีที่แล้วน่าดูนะฮะเดี๋ยววันหลังการเลสซิ่งจะพามาดูแล้วกันนะครับว่ารถในกลุ่มที่เป็นกลุ่มรถกระบะเนี่ยยอดขายก็หายไปขนาดไหนนะครับแต่ด้านแบรนด์ Ford ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งเหมือนกันนะครับที่กลุ่มรถกระบะกับกลุ่มรถ PPV เนี่ยได้รับผลกระทบแบบเต็มๆในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 5 ก็คือ Mitsubishi อยู่ที่อันดับ 5 ด้วยยอดขายที่ 16,222 คันนะครับ มิตซูบิชิณปัจจุบันนะครับมี product น่าเล่นหลายตัวมากๆนะครับแทบจะมีครบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะรถเก๋งนะครับหรือว่ารถทางด้านของรถอเนกประสงค์นะฮะแล้วถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างจะดูดีแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่ถึงขั้นเปรี้ยงป้างนะฮะแต่ว่าทางด้านของมิตซูบิชิเนี่ยถ้าเกิดมีการปรับอะไรบ้างอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับรอดูอนาคตนะฮะยอดขายอันจะเปรี้ยงกว่านี้ก็เป็นไปได้ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 4 อันดับ 4 คือ BYD ไม่น่าเชื่อนะฮะตอนนี้พังงาดขึ้นมาแซงมิตซูบิชิเฉยเลยนะครับปกติที่อันดับ 4 ต้องเป็นมิตซูบิชิตลอดกาลนะครับแต่ตอนนี้ BYD ขึ้นมาแทนนะฮะ BYD ทำยอดขายที่อันดับ 4 ด้วยยอดขายที่ 48,421 คัน ตอนนี้ทางด้านของ BYD นะครับขึ้นมายึดตลาดประเทศไทยเราเดี๋ยวบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็ดูท่าทีว่าทางด้านของ BYD ก็จะไม่หยุดเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าทางด้านของตัวรถรุ่นใหม่ที่เข้ามานะครับก็คือ Sea Lion 6 เนี่ยเป็นรถขนาดนะฮะ CSUV นะครับเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่เป็นรถ Plug-in Hybrid ด้วยนะครับแต่เปิดราคามาตัวเริ่มต้นนะฮะ 903,000 โอ้โหนี่ต้องบอกว่าทิ้งระเบิดลงกลางประเทศไทยเลยนะครับกระทบทุกรุ่นแน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องรอดูยอดขายแล้วกันนะครับว่าจะทำให้ยอดขายเนี่ย BYD พุ่งกว่านี้อีกไหมนะครับทีนี้มาดูที่อันดับ3นะครับอันดับ3ก็คือ Honda ทำยอดขายที่ 48,941 คันนะครับ ตัวยอดขายถือว่าดูดีพอสมควรเลยนะฮะสำหรับทางของ Honda นะระดับ 40,000 กว่าคันใน 7 เดือนแรกนะครับทางด้านของตัว Honda เนี่ยปีนี้นะครับก็ยังถือว่าเป็นปีที่มีตัวโหดหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda City นะครับ CRV HRV โหดทุกตัวเลยนะครับแล้วก็มีการปรับราคาลงมาใหม่ล่าสุดด้วยนะทางด้านของรถตัว Honda City ตัวที่เป็นซีดานนะครับปรับลด 20,000 30,000 อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าบรรยากาศการซื้อเนี่ยดูดีขึ้นเลยนะฮะต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าทางด้านของ Honda เขาจะปรับอะไรใหม่ไหมนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนะทางด้านของประเทศไทยเรานะครับบอร์ด EV เนี่ยได้มีการเคาะมาตรการช่วยเหลือนะครับรถที่เป็นไฮบริดมาแล้วรถ Honda ส่วนใหญ่ณปัจจุบันนะครับเป็นไฮบริดแทบทั้งหมดเลยนะฮะคิดว่าน่าจะเข้าทาง Honda น่าดูนะครับรอดูแล้วกันในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับทีนี้มาดูที่อันดับ2นะครับอันดับ2ก็คือ Isuzu อยู่ที่อันดับ2เหมือนเดิมนะครับแต่สถานการณ์ไม่เหมือนเดิมนะฮะน่าเป็นห่วงมากณปัจจุบัน Isuzu ทำยอดขายที่ 53,000 กับ 44 คันนะครับแต่อันนี้ต้องบอกเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะครับจากที่ทางด้านของต้นทางนะฮะเขาบอกว่าจำแนกแจกแจงออกมาให้นะแยกทางด้านของรถกระบะบวก PV นะครับแล้วก็แยกกลุ่มที่เป็นรถบรรทุกออกมาเลยนะครับถ้าเกิดว่าตัวยอดขายเป็นอย่างนี้นะ Isuzu แบ่งรถกระบะกับ PV เนี่ยจะอยู่ที่ 39,347 คันนะครับนั่นจะทำให้ทางด้านของ Isuzu ล่วงไปอยู่ที่อันดับ 3 เลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับภาพนี้ผมว่าน่าจะไม่มีใครเคยเห็นเลยนะฮะเพราะปกติเราเห็นยอดขายของ Isuzu นะในกลุ่มที่เป็นกลุ่มรวมรถกระบะรวมอะไรทั้งหมดแล้วนะครับเขาจะอยู่อันดับ 2 และยอดขายจะเปรี้ยงกว่านี้มากๆนะครับแต่ตอนนี้ถ้าจำแนกแจกแจงออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ 39,000 นี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่ายอดขายที่ Honda แซงไปเกือบเป็นหมื่นคันว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็มาดูทางด้านของ Isuzu นะฮะเขาจำแนกแจกแจงเอาไว้ว่าเป็นรถบรรทุกโอ้โหถือว่ายอดขายเยอะน่าดูนะครับของ Isuzu อยู่ที่ 13,697 คันนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าตัวเลขนี้น่าเป็นห่วง Isuzu มากๆเลยนะครับได้รับผลกระทบมากๆเลยนะจากทางด้านของสถาบันการเงินนะครับไม่ค่อยจะเชื่อใจลูกค้ากลัวลูกค้านั่นเองนะครับในกลุ่มรถกระบะเนี่ยก็เลยไม่ค่อยปล่อยอนุมัติสินเชื่อนะครับทางด้านของ Isuzu เลยโดนเต็มๆเลยว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้มาดูที่อันดับ1นะครับ อันดับ 1 ยังคงเป็น Toyota อยู่นะครับ Toyota ทำยอดขายที่ 134,064 คันตัวยอดขายเนี่ยโอ้โหถือว่านำชาวบ้านชาวช่องเขาไปไกลแบบมาก ๆ เลยนะครับ ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับ ว่าทางด้านของ Toyota ยังพอมีproduct ดีๆ หลายตัวนะฮะตัวที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้แน่นอนนะครับ ว่าคงจะเป็นทางด้านของกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวตัวที่เป็นยูโรไฟนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นไฮลักซ์แชมป์นะฮะตอนนี้ก็ยังทำยอดขายได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ตัวอื่นก็ยังถือว่าโหดเหมือนเดิมนะครับยาริสครอสนะครับโตโยต้ายาริสเอทีฟเป็นโตโยต้าโคโรลล่าครอสนะฮะถือว่าโหดทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่แจ้งนะฮะทางด้านของบอร์ด EV ประเทศไทยเราเนี่ยมีการเคาะมาตรการช่วยเหลือรถที่เป็นกลุ่มรถไฮบริดแล้วนะครับทางด้านของรถโตโยต้าณปัจจุบันนะครับถ้าเป็นรถอเนกประสงค์นะรถนั่งทั่วไปนะครับก็จะเป็นรถไฮบริดซะส่วนใหญ่ อันนี้ก็น่าจะเป็นมาตรการที่เข้าทางสำหรับทางของโตโยต้าเหมือนกันนะครับต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีหลายรุ่นปรับออกมาไหมนะครับทางฝั่งของรถญี่ปุ่นนะครับแต่ตอนนี้ทางด้านของสถานการณ์นะต้องบอกว่าไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับยอดขายไม่ดีแทบจะทุกยี่ห้อเลยนะฮะก็จะมีเฉพาะบางยี่ห้อเท่านั้นที่พอจะสู้ไหวกับตลาดแบบนี้นะครับรอดูแล้วกันนะครับในอนาคตจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ